ถ้าเราไม่ชอบอ่านหนังสือ
ฮะ
พอมีวิธีจะช่วยได้ไหม
โอ้สบายมากทุกวันนี้เทคโนโลยีช่วยเราได้เยอะมาเดี๋ยวทำให้ดู ก่อนอื่นไปที่แอปกล้องโทรศัพท์นะจากนั้นถ่ายรูปหนังสือหน้าที่เราต้องการอ่านนะฮะหลังจากถ่ายรูปแล้ว เปิดไลน์ขึ้นมา เปิดไลน์ขึ้นมา แล้วส่งภาพที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้ไปที่แชทเพื่อนนะฮะจากนั้นก็เปิดภาพนั้นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็กดตัว A มุมขวามือบนนะฮะกดเข้ามา หลังจากกดเข้ามาแล้วรอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะฮะตัวหนังสือมันจะขึ้นแถบเขียวแบบนี้จากนั้นกดคัดลอกได้เลยนะกดคัดลอกจากนั้นปิดไปนะครับหลังจากกดคัดลอกแล้วปิดไปไปที่ Google Chrome ครับ แล้วเลือกปุ่ม9จุดด้านขวามือจากนั้นไปที่แอปแปลภาษาจากนั้นกดวาง หลังจากกดวางแล้วนะฮะเลื่อนลงมาเห็นรูปลำโพงไหมครับกดไปที่รูปลำโพง
รองหลักและจุดเด่นของผลิตภัณฑ์
นั่นไงเริ่มมีเสียงแล้วสุดยอดมากนั่งฟังกันเพลินๆได้เลยสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือแต่อยากหาความรู้ ส่วนสำหรับคนที่มีข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วนะฮะให้ไปหาข้อมูลในนั้นมาได้เลยอันนี้ผมจะยกตัวอย่างข้อมูลใน Google นะครับผมจะหาข่าวสักข่าวหนึ่งขึ้นมา พอได้ข่าวแล้วคลิกไปที่ข่าวครับจากนั้นลากเขียวแล้วกด Copy ครับกดคัดลอกจากนั้นไปที่ Google Chrome เหมือนเดิม พอไป Google Chrome เหมือนเดิมครับกดไปที่ปุ่ม9จุดเลือกแอปแปลภาษา จากนั้นวางข้อความของท่านไปที่ช่องป้อนข้อความนะฮะ วางไปเลย หลังจากวางข้อความแล้วเหมือนเดิมครับเลื่อนลงมาด้านล่างคลิกที่ปุ่มลำโพงได้เลยครับ อ่าฮะชัยโยเสียงข้อความมาแล้วครับทุกท่านสุดยอดไหมล่ะ
ข่าวสดเป็นหนังสือพิมพ์รายวันภาษาไทยบริหารงาน
สำหรับในคอมก็เช่นเดียวกันนะครับให้ทุกท่านไปที่ Google Chrome ได้เลยครับย้ำต้องเป็น Google Chrome เท่านั้นนะ หลังจากนั้น search ข้อความที่ต้องการให้อ่านได้เลยครับข้อความอยู่ใน Google เยอะแยะนะครับพอได้ข้อความแล้วเหมือนเดิมครับ Copy มาฮะคัดลอกมาได้เลยโดยการลากเขียวนะฮะ ลากเขียวทั้งข้อความเลยนะฮะหลังจากลากเขียวแล้วคลิกขวากดคัดลอกครับหลังจากคัดลอกแล้ว เหมือนเดิมครับกดออกมาไปที่ Google Chrome กดปุ่ม9จุดเลือกแอปแปลภาษาครับคลิกไปที่แปลภาษา หลังจากคลิกไปที่แปลภาษาวางข้อความลงไปในช่องป้อนข้อความครับ เน้นย้ำนิดนึงนะช่องนี้ต้องเป็นเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยเลือกแปลภาษาไทยนะตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างกดสัญลักษณ์ลำโพงได้เลยนี่อยู่ตรงนี้ครับกดเข้าไปได้เลยอ่ะเสียงก็จะมานะครับ เป็นไงบ้างล่ะพอสอนไปเมื่อกี้เนี่ย ภาพมันดีนะถือว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ โอเคบ๊ายบาย